เป็นการปราศัยด้วยความสุจริตใจนะคะด้วยความปรารถนาดีด้วยความจงรักภักดีแล้วก็เป็นการพูดถึงตัวกฎหมายที่มีปัญหาซึ่งออกมาในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนัดฟังคำพิพากษานางสาวชลธิชาแจ้งเร็วสสปทุมธานีพรรคก้าวไกลในคดีมาตรา 112 จากกรณีการชุมนุมที่หน้าศาลจังหวัดธัญบุรีเมื่อวันที่ 11 กันยายนปี 64 เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ต้องขังทางการเมืองโดยนางสาวชลธิชาได้เดินทางมาพร้อมกับนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและสสพรรคก้าวไกลพร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าคดีนี้มีจำเลยทั้งหมด 10 รายทั้งหมดถูกกล่าวหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตมีเพียงแค่ตนเองถูกกล่าวหาเพิ่มเติมในคดีมาตรา 112 แต่ตนขอยืนยันว่าการปราศัยของตนเป็นไปด้วยความปรารถนาดีและเป็นเพียงการพูดถึงตัวกฎหมายที่มีปัญหาในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้น
ต้องยืนยันว่าในวันนั้นเนี่ยการปราศัยใน เหตุการณ์เมื่อตอนปี 64 ค่ะซึ่งเป็นชนวนของ คดีความนี้เนี่ยก็เป็นการปราศัยด้วยความสุจริตใจนะคะด้วยความปรารถนาดีด้วยความจงรักภักดีแล้วก็เป็นการพูดถึงตัวกฎหมายที่มีปัญหาซึ่งออกมาในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการยกฟ้องซึ่งถ้ายกฟ้องเนี่ยก็คงไม่ได้มีเรื่องน่ากังวลแต่ว่าในกรณีที่ ศาลลงโทษว่ามีความผิดค่ะก็ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้เตรียมหลักทรัพย์แล้วก็เรื่องของตำแหน่งมาประกันตัวค่ะก็คงต้องรอลุ้นในขั้นถัดไป
ด้านนายชัยธวัฒน์กล่าวว่าเมื่อถามเจ้าตัวแล้วมั่นใจว่าจะมีโอกาสสูงที่จะชนะคดีแต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้รองรับทุกสถานการณ์และคิดว่าการไม่ให้ประกันตัวไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะสิทธิการประกันตัวเป็นสิทธิของทุกคนดังนั้นหากวันนี้ศาลชี้ว่าผิดไม่มีเหตุผลที่จะไม่ให้ประกันตัวล่าสุดมีรายงานว่าศาลพิพากษาให้จำคุกลูกเกดชลธิชา 3 ปีแต่ลดโทษให้1 ใน 3 เหลือ 2 ปีโทษจำคุกไม่รอลงอาญาหลังพิพากษาจบส่งตัวเข้าห้องรอประกันนายชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเตรียมใช้ตำแหน่งและเงินสดยื่นประกันตัวทันทีทั้งนี้ถ้าหากศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวจะถือว่าลูกเกดต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาลซึ่งจะขาดคุณสมบัติการเป็นสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 6 หลุดจากตำแหน่งสสโดยทันที
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ